กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากได้ขนมไทยเนาะ ขนมไทยน้องสาวโซก็แจกให้ฟรีนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะ ในบ้านนะคะ ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้พูดจริงนะคะ แนวทางฟรีเนาะตอนนี้ก็เปิดให้ฟรีแล้วนะคะสำหรับแนวทางฟรีนะคะ จะไม่มีแนวทางทุกๆวันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าเผื่อใครอยากได้ขนมไทยนะคะตำไทยตำนัวตำแซ่บนะคะ ก็แวะเข้ามาเอากันได้นะ อาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าน้องสาวโซ่เป็นคนอำเภอดงหลวงนะคะ พูดภาษาโซ่นะคะ บ้านน้องสาวโซ่นะคะ จะมีอยู่ 8 เผ่าด้วยกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า มีเผ่าโซ่เผ่าภูไทยนะคะ โซ่ภูไทยนะคะ <laughs> พี่น้อง โอ้ยเรียนมาก็คืนอาจารย์หมดแล้วนะคะ มีภาษาโซ่ ภาษาภูไทยนะคะ แล้วก็ภาษาอีสานเนาะ แล้วก็มีภาษาลาว แล้วภาษาอะไรอีกอะก็มี8เผ่าเนาะ เผ่าอะไรบ้างล่ะบัดทีนี้ลืมหมดแล้ว คืนอาจารย์หมดแล้ว ใครอยากรู้นะ search ดูเอาได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าเนาะ หาดูได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณยายนะคะ คุณยายคุณแม่นะคะ คุณพี่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ที่ชอบน้องสาวโซ่นะคะ อาจจะพูดไทยชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะเนาะแต่ก็อยากให้แนวทางพี่ๆแม่ๆนะคะ ก็อยากให้แนวทางพี่ๆทุกท่านเนาะก็ขอบคุณนะคะ คุณยายนะ คุณยายก็ชอบคุณยายบอกนะ ชอบน้องสาวโซ่นะคะพูดจริงใจดีนะคะ ไม่โกหกนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชอบน้องสาวโซ่เนาะ ขอบคุณมากๆด้วยนะคะทั้งเลี้ยงหลานทั้งดูน้องโซ่วาสันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคนะคะก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวมทั้งคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องนะคะน้องๆนะคะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าสุขภาพเรานี่ต้องแข็งแรงนะคะต้องมาก่อนนะคะช่วงนี้ก็น้องสาวโซ่ตั้งแต่ไม่สบายบ่อยนะคะ เลิกออกกำลังกายเลยทีเดียวนะคะสายวิ่ง3นะคะ ปกติก็จะออกทุกวันนะคะตื่นประมาณตี 4นะ เดี๋ยวนี้เริ่มเพราะว่าปกติจะอัดคลิปประมาณ บางทีก็ดึกบ้าง5 ทุ่มบ้างนะคะ เผื่อจะเสร็จเนาะนะคะพี่น้องแล้วทีนี้ก็มาออกกำลังกายช่วงประมาณตี 4นะคะช่วงนี้หลังจาก ป่วยนะคะคุณหมอให้วิตามินนะพี่น้อง ให้วิตามินน้องสาวโซ่โพดโพบงโมส้มโอนะคะ กินจนจะหมดนะคะเหลือเม็ดสุดท้ายมาอ่านอ้าว งานงอกเลยทีนี้น้องสาวโซ่ลดน้ำหนักออกกำลังกายทุกวันนะคะว่าอยู่เวลาทำงานมันเหนื่อยสั่นมากเลยนะคะหิวข้าวโพดโพส้มโอบุกโมบุกแตงนะคะที่ไหนได้ หมอให้มาวิตามินนะคะ เงินหลายสำหรับเม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ชอบ5เด่น5เด่น2นะคะแล้วก็เด่น3นะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะที่จะมาสุด นะคะตัวใดที่จะมาเด่นนะคะแต่น้องสาวโซ่นะคะ ชอบ5นะคะขอรูดไปที่5ละกันนะคะก็จะมี5005นะคะ5225นะคะ5335นะคะ5335 54เราไม่มีไม่เอานะคะถ้าอยากชนะก็รูดไปเลยนะคะพี่น้องจ๋า54ไม่มีนะคะ56ก็ไม่มีนะคะ57มีนะคะ57 58มีนะคะ59ไปด้วยนะคะชอบส่วนตัวนะคะ51ไม่มีนะถ้าใครอยากชนะนะคะแนะนำให้รูดเลยนะบางทีเราไม่รูดมันมาก็มีนะคะ จริงนะคะน้องสาวโซ่พูดจริงนะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ56เอาไปรูดไปเลยนะพี่น้อง51นะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น52นะคะวันไหนที่หายป่วยนะคะเสียงก็แจ้วแจ้วแจ้วนะคะแว่วๆเลยนะคะ พูดนี่ แทบจะเขาเรียกว่า แทบจะฟังไม่ออกเลย บ่นอยู่คนเดียวใช่ไหมพี่ๆแม่ๆจ๋าเงียบๆบ่นอะไรของน้องสาวโซ่ก็ไม่รู้นะคะ หายป่วยแล้วมันจะดีนะพี่น้องสุขภาพของเราเราก็จะแฮปปี้มีความสุขนะคะ52 53 58 52 53 58 57นะ อีกคู่หนึ่งนะคะเขาเป็น50นะคะ เนาะถ้าเราแฮปปี้มีความสุขนะคะเสียงแจ้วๆนะคะพี่น้องจ๋าจริงไหมนะคะจะสดใสเลยนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะตัวเจาะก็จะมี5มี3มี2มี0มี8แล้วก็มี7นะคะ เด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่5นะคะเด่น5กับเด่น2นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า52นะคะตามได้นะคะ52 5225นะคะเด่นนะ52ตัวชอบด้วยนะคะสำหรับเด่น5นะคะเรามาเจาะกันนะคะก็จะมี5005นะคะ มี5005มี57นะคะมี5775มี5885นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี2002นะคะ2332นะคะ2772นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี8778นะคะ3773 3003นะคะ แล้วก็จะเป็น2882เนาะ นะคะว่าจะแถมให้ก็คงจะไม่แถมแล้วนะคะเพราะว่าเยอะแล้วไม่มีวันนี้โชคดีไปนะคะไม่มีตัวแถมอาจจะมีตัวกลับนิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีตัวกลับไหมไม่มี9ไม่มี9ก็แสดงว่าไม่กลับนะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี22นะคะน้องสาวโซ่ก็ตามสูตรนะคะเข้าก็คือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ จะไม่ดื้อรั้นตัวเองนะคะ จริงนะคะพี่น้อง55นะคะ ถ้าเราคำนวณเจอเยอะนี่โอ้โหน้องสาวโซ่แบบ จะจับยังไงนะคะก็คิดตลอดนะคะถ้าเราคำนวณน้อยนะคะก็ยังโชคดีเนาะ5225นะคะถ้าคำนวณได้เจอเยอะนี่ รักพี่เสียดายน้องเลยทันทีนะคะ2332 อ้าวน้องสาวโซ่ลืมเอา53ตัวชอบเลยนะคะลืมได้ยังไงนะคะนี้บอกเลยว่าชอบนะคะตัวนี้ชอบนะคะ53นะตัวชอบเลยนะคะน้องสาวโซ่ลืมได้ยังไงนะคะ เนาะตัวเด่นนะไม่เอา5775นะคะ1 2 3 4เนี่ย53ชอบเลยนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะน้องสาวโซ่ ชอบนะคะก็จะเป็น30ละกันจะเอา20ก็20ก็ชอบนะเนี่ย วงไว้นะคะรักพี่เสียดายน้องนะคะเงินหลายน้องสาวโซ่ก็ได้ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า